สวัสดีครับ วินัย ไกรบุตรครับ ในฐานะนักแสดง ขอแสดงความยินดีกับการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นสส หรือว่าพรรคการเมืองทุกพรรคครับ ในฐานะเป็นคนไทยนะครับ ที่มีสิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งไปเลือกตั้งมาเรียบร้อยนะครับ ทั้งครอบครัว ก็หวังว่า การจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ครับ ขอให้นำพาประเทศไปด้วยความรักความอบอุ่น แล้วก็มีประสิทธิภาพ แล้วก็ขอฝากลูกหลานด้วยครับ ฝากลูกหลานของพวกผม ฝากลูกหลานของคนไทยทุกคนด้วยครับนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วก็คิดว่า ครั้งนี้เปลี่ยนครับ เชน ประเทศไทยต้องเปลี่ยน เปลี่ยนไปในทางที่ดีนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ฝากในฐานะคนไทยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ยินดีด้วยครับ